ราศีมีน คลิปนี้เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ เป็นคลิปที่จัดทำเพื่อชาวราศีมีนโดยเฉพาะ ซึ่งเกณฑ์ดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 20 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2567 นั้น เกณฑ์ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีมีน ท่านถือว่ามีดวงชะตาที่ดีติดลมบน หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในการควบคุมของท่าน เรียกว่าในช่วงนี้ ดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หากเรียกกันว่ามีการจัดอันดับ ดวงชะตาของท่านก็จะอยู่ติด1ใน3ของดวงชะตาที่มีเกณฑ์ดวงดีที่สุดในช่วงระยะเวลานี้เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าในช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านจะหยิบจับอะไร ท่านจะทำสิ่งไหน ก็ดูค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางอยู่เสมอ จังหวะและโอกาสต่างๆ ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ตัวท่านเป็นอย่างมาก มีโอกาสเปิดรอรับท่านอยู่อย่างต่อเนื่อง ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะคิดจะทำอะไร ท่านก็จะนำหน้าจะเหนือคนอื่นอยู่หนึ่งก้าวเสมอ และในช่วงนี้ชื่อเสียงของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีคนพูดถึง มีคนกล่าวถึงเป็นอย่างมาก หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ถูกที่ถูกเวลาสำหรับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนั้นส่วนหนึ่งก็ได้แรงสนับสนุนจากการที่ดาวอังคารและดาวอาทิตย์ มีการโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งและมีการเสริมดวงให้คุณกับท่านเป็นอย่างมาก ดาวทั้งหลายที่มีการโคจรนั้นมีเกณฑ์เพิ่มพลังให้กับชาวราศีมีนก็จะยิ่งส่งผลดีต่อดวงชะตาของท่านเป็นอย่างมาก และยิ่งในช่วงเดือนเมษายนจะมีดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวใหญ่จะมีการโคจรเคลื่อนย้าย นั่นจึงทำให้ท่านมีเกณฑ์ดวงที่ปรับรับกับดาวพฤหัส แต่โดยรวมแล้วการที่ดาวพฤหัสมีการโคจรเคลื่อนย้ายนั้น จะส่งผลดีกับดวงชะตาของท่านเป็นอย่างมาก ซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างจากราศีอื่นๆ ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงเป็นอย่างมาก แต่ในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นมีดวงที่ดี แต่ท่านก็จะพบเจอกับจุดที่เรียกว่าอุปสรรค หรือจะมีปัญหาเข้ามากีดขวางท่าน หรือถือว่าเป็นบททดสอบของชีวิต ก็เรียกได้ว่าจะเป็นการทดสอบการทดลองก่อนที่จะถึงช่วงขึ้นปีใหม่ไทย หรือในช่วงสงกรานต์ สองเรื่องราวที่จะเข้ามามีปัญหากับท่าน ไม่ว่าจะเป็น 1. ปัญหาหรืออุปสรรค ทุกอย่างจะเกิดขึ้นก่อนที่ท่านจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง 2. ปัญหาหรืออุปสรรคสิ่งกีดขวางทั้งหลายทั้งมวลนั้น จะเกิดขึ้นจะขัดขวางตอนที่ท่านทำอะไรสำเร็จลุล่วงไปแล้ว หากจะพูดถึงการเงินของชาวราศีมีน ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีมีนนั้นโดยลักษณะนิสัยแล้ว หากต้องการที่จะลงมือทำอะไร หรือต้องการที่จะทำอะไรสักอย่าง ก็จะทำอย่างจริงๆจังๆ ตั้งหน้าตั้งตามีความมุ่งมั่น จึงเป็นจุดเด่นที่ทำให้ชาวราศีมีนนั้น จะพบเจอโอกาสต่างๆ ที่จะสามารถทำเงินทำทอง และชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าเก่งอย่างมาก ไม่ว่าท่านจะคิด ไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไร ค่อนข้างที่ท่านจะได้รับผลตอบแทนกลับมาในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีมีนท่านต่อจากนี้ไป จะมีความคิด จะมีแนวคิดที่แปลกแตกต่างจากคนอื่น เป็นความคิดที่ท่านนั้นสามารถนำไปต่อเงินต่อทองให้กับตัวท่านได้ ก็อาจจะทำเป็นอาชีพเสริมขึ้นมา หรืออาจจะทำเป็นอาชีพพิเศษ ทุกอย่างค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ทำแล้วประสบความสำเร็จสูงมาก ผลตอบแทนก็จะยิ่งกลับมาทำให้ชาวราศีมีนนั้น ถึงกับยิ้มออกถึงกับหายเหนื่อยได้เลยทีเดียว แต่ก่อนที่ชาวราศีมีน ก่อนที่ท่านจะประสบความสำเร็จ ก่อนที่ท่านจะเข้าเส้นชัยนั้น ตัวของท่านก็ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนานา อุปสรรคจะเกิดขึ้นทำให้ท่านลำบากใจติดขัดอยู่พอสมควร ชาวราศีมีนท่านอาจจะได้รับเงินไม่ตรงตามที่นัดหมายกันไว้ หรือท่านอาจจะไม่ได้รับเป็นเงินก้อนในครั้งเดียว อาจจะเป็นการทยอยผัดผ่อน ส่งต่อเป็นงวดงวด ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ชาวราศีมีนหมุนเงินไม่ทันได้เช่นกัน ซึ่งการเงินที่บอกว่าดีสำหรับชาวราศีมีนนั้น ก็คือความสามารถในการหาเงินเข้ากระเป๋า รู้ช่องทางการนำเงินเข้ามาหาตัวเอง ซึ่งนั่นถือว่าเป็นวิธีที่ท่านถนัด เป็นวิธีที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ยากที่จะมีคนลอกเลียนแบบท่านได้ แต่อุปสรรคที่ท่านจะพบเจอนั้นค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับด้านเงินด้านทอง ชาวราศีมีนท่านอาจจะได้รับเงินจากลูกค้าไม่ตรงตามวันเวลาที่กำหนดการกันไว้ หรือแม้แต่ลูกค้าอาจจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินก้อนในทีเดียว อาจจะขอผัดผ่อนส่งต่อเป็นงวดงวด ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านหมุนเงินไม่ทัน หรือทำให้เงินขาดมือได้ แต่หากชาวราศีมีนทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีวินัยในการใช้จ่าย เชื่อว่าปัญหาเหล่านี้ ชาวราศีมีนสามารถผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน และความสามารถของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนจะสามารถหมุนเงินเดือนชนเดือนได้เช่นกัน หากจะพูดถึงด้านงานของชาวราศีมีน ต้องบอกชาวราศีมีนเลยว่าในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านเริ่มที่จะอยากทำอะไรสักอย่าง อยากจะลงมือทำอะไรสักอย่าง ท่านอาจจะมีความคิดที่เก็บไว้ในใจ หรืออาจจะเป็นไอเดียที่ท่านรู้ว่าทำแล้วท่านจะได้เงินได้ทองอย่างแน่นอน ท่านก็ต้องระวังอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นอย่างแรกนั้นก็คือ จะมีคนพูดเข้ามาขัดขวาง จะพูดให้ท่านไขว้เขว พูดให้ท่านเกิดพลังงานลบ ก็ขอให้ท่านอย่าใส่ใจกับคำพูดเหล่านี้ เพราะว่าคำพูดเหล่านี้จะทำให้ท่านไม่สามารถก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคได้ เชื่อว่าถ้าหากท่านลงมือทำ มีเกณฑ์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จสูงมาก และหากชาวราศีมีนที่ทำงานประจำอยู่นั้น ในช่วงนี้ท่านต้องเจอกับงานเร่งด่วน งานที่เป็นของคนอื่น แต่ตัวของชาวราศีมีนนั้นต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ เข้าไปมีชื่อเข้าไปเกี่ยวโยงอยู่ด้วย ทั้งงานของคนอื่น ทั้งงานของตัวเอง ในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีมีนท่านค่อนข้างที่จะพบเจอกับความวุ่นวายเกี่ยวกับงานเป็นอย่างมาก กว่าท่านจะได้ลงมือทำงานของตัวเองก็เกือบถึงวันกำหนดส่ง ก็เรียกได้ว่าถัดจากนี้ไป งานของตัวเองก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังงานของตัวเองให้ดี และหากท่านจะหวังว่าท่านจะไปอาศัยไหว้วานให้ใครเข้ามาช่วยงาน หรือขอแรงให้ใครเข้ามาช่วยงานท่าน ในช่วงถัดจากนี้ไป ค่อนข้างที่จะขอแรงหรือขอความร่วมมือจากคนอื่นค่อนข้างยาก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ในช่วงถัดจากนี้ งานจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อตัวของชาวราศีมีนต้องลงมือทำด้วยตัวเองเท่านั้น สำหรับด้านโชคลาภของชาวราศีมีน ต้องบอกว่าในช่วงถัดจากนี้ไป เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยเช่นกัน แต่ตัวท่านนั้นจะได้ลาภหรือจะพบเจอกับโชคลาภนั้น ท่านต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ โชคลาภถึงจะมีเกณฑ์เข้ามาหาท่าน ถึงจะมาพบเจอบรรจบกับตัวท่าน ซึ่งชาวราศีมีนท่านจะมีโชคก็ต่อเมื่อท่านอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ประตูบุญประตูโชคของท่านถึงจะเปิด ชาวราศีมีนดวงชะตาของท่านจะพบเจอกับโชคลาภได้ ก็ต่อเมื่อท่านอยู่ในสถานที่ที่เป็นมงคล เช่นวัดหรือสถานปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ตัวท่านอยู่ที่บ้าน หากท่านประพฤติตัวดีอยู่ในศีลในธรรม ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านนั้น พบเจอโชคลาภได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้น ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ หากท่านฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับตัวท่าน ก็ขอหัวใจกันคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ